เริ่มอืมอะไร
แอปเปิ้ลกล้วย
<laughs> ภาษาอังกฤษสินี่อะไรลูก
เจ
C D
เอ้ย
D
เค้กเค้กอร่อย
อ้าวมั่ว <laughs> D ก่อน D
มีเบ็ด
eleven
เอเวเช่นช้าง
อ่า fish
พริกปลา
เอาเก่ง อะไร G
จี
นี่อะไร
อะไร
G ไงลูก
จี
อ่า
หอย
อุ้ย <laughs> ไม่ใช่ อันนี้อะไรลูก <laughs> อันนี้อะไร hot เนี่ยเนี่ยเนี่ย head
พริกหมา
อ่า แล้ว อะไรต่อ อย่าเพิ่งเฉยๆนี่อะไร I
สุยหยาย
นี่ไง นี่เนี่ย อันนี้ก่อน อะไร
หนูใหญ่
I
มีหาแม่
I แล้วอะไร
คนจ๋า
เดี๋ยวก่อนสิ I
คนจ๋า
รู้แล้ว
คนจ๋า
อืม